ถึงแล้ววันนี้เราก็ขึ้นมาเที่ยวบนดอยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าเรามาเที่ยวที่ดอยที่ไหนกันวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวดอยชะโงะนะคะเดี๋ยวพามาวิวหมอก3แผ่นดินนะคะ ที่เรียกว่าหมอก3แผ่นดิน เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเขตของประเทศไทยใช่ไหมคะ วิวจากนี่เราจะมองเห็นลาวนะคะ แล้วก็ถ้ามองไปไกลๆก็จะเข้าเห็นถึงฝั่งพม่าด้วยนะคะ แต่ว่ากล้องเราอาจจะไม่ได้เห็นไกลขนาดนั้น แต่ถ้าเราดูตามแบบตาเปล่าแล้วจริงๆเราจะเห็นเขตฝั่งลาวนะคะ จะเห็นตึกใหญ่ๆคาสิโนที่อยู่ทางฝั่งลาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บภาพให้ได้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไกลนิดนึง
จุดแรกที่เรามาแวะก็คือเป็นร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เราชมวิวด้วย นั่นคือฝั่งเรานะคะ เราก็จะซูมเข้าไปจะเห็นตึกไหมคะ มันจะมีตึกสูงๆเยอะๆหน่อย นั่นคือฝั่งลาวแล้วก็คาสิโน ซึ่งตอนนี้เจริญมากเลยค่ะ คือมันขึ้นตึกตามริมแม่น้ำโขงเต็มเลย ถ้าเราดูผ่านไปเรื่อยๆ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฝั่งพม่านะคะ แต่ว่าฝั่งพม่ามันก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่เขียวแล้วก็เป็นภูเขา ซึ่งมันมีจุดเด่นอะไรเท่าไหร่ก็เลยไม่สามารถซูมให้ดูได้เราไปดูรอบๆอีกรอบนึงนะคะ นี่แล้วก็ ร้านคาเฟ่ที่นี่เขาก็จะมี แกะด้วยนะคะ เราก็จะสามารถซื้อตั๋วลงมาเล่นกับแกะให้อาหารแกะแล้วก็ชมวิวสวยๆไปในตัวด้วยเลยนี่กำลังให้อาหารกันเลย วันนี้เราแวะมาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ พี่สาวน้องสาวแล้วก็คุณแม่หรือว่าคุณยายของน้องจอนาธอนนั่นเองนะคะ เรามากันทั้งหมดเลย น้องจอนาธอนก็ไม่มีความที่จะแบบกลัวแกะเลย ช่วงนี้น้องก็จะอ้อมล้อมไปด้วยผู้คนมากมายนะคะ ก็จะมีคนช่วยดูน้องเยอะเลย แวะดูบรรยากาศอีกนึง แล้วก็เราก็ไปพักดื่มกาแฟชมวิวนะคะ ส่วนข้างๆที่เป็นร้านกาแฟก็จะเป็นที่พักนะคะ มีที่พักหลายแบบให้เลือกมากเลยนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ มีแบบทั้งแบบว่า แคมปิ้ง เป็นแบบแคมปิ้ง มีแบบว่าสปาให้เราแช่น้ำอุ่นๆ เพื่อแบบชมวิวอะไรเงี้ยก็มีนะคะ อันนี้ คือแบบมันสวยมากก็เลยแนะนำให้เขาเฉยๆนะคะ ลองมาดูค่ะนี่ วิวมันสวย เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวตรงจุดชมวิวนะคะ จะเห็นแบบว่าชัดกว่านี้อีกหน่อยค่ะ เรามาขึ้นไปนะ อันนี้จุดชมวิวจะอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือขึ้นไปสูงอีกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ นี่เรายังไม่ได้ซูม แต่ว่าเราจะเห็นพวกตึกทางด้านฝั่งของเราเลยนะคะ พวกตึกที่มันมีคาสิโนนะคะ และนี่ก็คือที่พักรอบๆตรงจุดชมวิวนะคะ มีให้เลือกหลายแบบมากเลยอะค่ะ หรือใครอยากจะมาแบบกางเต็นท์เขาก็มีพื้นที่ว่างให้สำหรับกางเต็นท์ด้วยนะคะ นี่ดอยชะโง้นะคะ เป็นไงวิวสวยมากเลยใช่ไหมคะ แถมก็อากาศดีมาก เผื่อใครเบื่อกรุงเทพเบื่อเมืองวุ่นวาย แวะมาเที่ยวเชียงรายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ที่เที่ยวเยอะมาก นี่คือทางขึ้นไปจุดชมวิวนะคะ คือจริงๆแล้วถนนมันก็แบบว่าเอารถขึ้นไปได้นะคะ แต่มันขรุขระนิดนึง เราก็เลยเลือกที่จะจอดข้างล่าง แล้วเดินขึ้นไปประมาณ 600 เมตรนะคะ ชมวิวเสร็จเราก็จะแวะมาทานข้าวเที่ยงที่ริมแม่น้ำโขงนะคะ และตรงข้ามนั้นก็คือลาวตอนที่เราซูมต่อจากบนดอยนะคะ ยังไงก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ